มาเราจะเล่าให้ฟัง MaDoo รีวิ
มา มาดู review
ว คลิปนี้เราจะมารีวิว app ดูซีรีส์วาไรตี้ของจีนชื่อดังที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ ว่าอันไหนจะดีกว่ากันระหว่าง
วีที วี
หรือ
ไอฉีอี
ไอฉีอ
วีที วี เนี่ยเป็นของค่ายที่ชื่อว่า Tencent อ่าเข้าไทยเมื่อปี
อืม
สองพันสิบเก้า
ส่วน iQIYI เนี่ยนะคะ เข้าไทยบ้านเราปี สองพันยี่สิบ เจ้าของก็คือไป่ตู้ ซึ่งเป็น Search Engine อันดับหนึ่งเทียบเท่า Google ในบ้านเรานะ
อืม
ถ้าพูดถึงในจีนนะคะ iQIYI เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งด้วยยอดผู้ชมผู้ Subscribe ที่มากกว่า แต่ WeTV ก็ไม่น้อยหน้าตามมาเป็นอันดับสองในจีนเหมือนกัน
แต่ในประเทศไทยเนี่ยจะกลับกันอ่าอาจจะด้วยเพราะว่า
อืม
วี ที วี เนี่ยเข้ามาทำตลาดก่อน
เข้ามาก่อนอืม
เออในบ้านเรา วี ที วี ก็จะเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วย iQIYI
ซึ่ง วี ที วี เนี่ยนะคะ เขาก็จะเน้นจีนเป็นหลัก แล้วก็เป็นซีรีส์วาไรตี้ที่มาจาก Tencent เพราะว่าเป็นเจ้าของของเขา โดยมีจุดเด่นก็คือ on พร้อมกันกับที่จีนเลย ส่วนเรื่องอื่นเรื่องดังๆ เขาก็เอามาเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ on พร้อมกัน iQIYI เองก็เน้นซีรีส์จีน แต่ว่ามีรายการวาไรตี้อะไรที่มากกว่า ความยากก็คือเรื่องดังๆหลายๆเรื่องก็ดันไปลง iQIYI
แต่จริงๆแล้วนะทุกคนเขาไม่ได้ฉายแต่ซีรีส์จีนอย่างเดียวนะเออ
อืม
มันมีของประเทศเอเชียทั้งหลาย มีเกาหลีก็มีไทยก็ยังมีเลย
อืม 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 มาเรื่องแพ็กเกจกันบ้าง วี ที วี กับ iQIYI เนี่ยขายแพ็กเกจรายเดือนเหมือนกัน ซึ่ง วี ที วี เนี่ยนอกจาก วี ไอ พี เขาก็จะมี Fast Track ก็คือจ่ายเป็นตอนๆกันไปนะคะ
อืม ปกติแล้วถ้าเราไม่จ่ายเงินให้เขาเราก็จะดูฟรีได้ไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ถ้าคนที่เป็น วี ไอ พี จะดูได้ล่วงหน้าอีกทุกอาทิตย์ประมาณ หก ตอน สี่ ตอนแล้วแต่เรื่อง แต่ทีนี้มันก็จะมีล่วงหน้าของล่วงหน้าอีกก็คือ Fast Track ต้องซื้อเป็นตอนๆ ตอนละ เก้า บาท สิบ บาท แล้วแต่เขาจะขายเออ
อืมอันนี้จะเป็นของฝั่ง วี ที วี เนาะ
อืม
ส่วนฝั่ง iQIYI พี่อ้ายเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกัน ก็คือถ้าเราไม่จ่ายตังอะไรเลย เราก็ดูฟรีได้ แต่ว่าบางเรื่องเขาจะล็อกเอาไว้ อาจจะดูได้แค่ครึ่งเรื่อง
อืม
หรือว่าค่อนเรื่อง ส่วนปลายๆเนี่ย ถ้าอยากจะดูต้องซื้อ วี ไอ พี เป็นแพ็กเกจรายเดือน นอกเหนือไปจากนั้น พี่อ้ายฉีอี้เขาก็ยังมี วี ไอ พี Premium ก็คือเหนือของเหนือไปเหมือนกัน แตกต่างกับ วี ที วี นะ เพราะว่า วี ที วี เนี่ยจ่าย Fast Track เป็นตอนๆ แต่ว่า iQIYI Premium เนี่ยจ่ายทั้งเดือน อีกเรื่องหนึ่งเป็นความแตกต่างของ วี ที วี ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ใช้แต่เราใช้บ่อยมาก นั่นก็คือ คอมเมนต์ ระหว่างที่ดูนะคะ ใน วี ที วี มันจะมีช่องคอมเมนต์ให้เราสามารถไปคอมเมนต์ได้ เวลาดูไปคือเปิดคอมเมนต์ไปด้วยมันเหมือนเรามีเพื่อนดูด้วยกันนะมีความฮา
คือปกติอย่างไก่เนี่ยดูครั้งแรกเนี่ยนะ ก็จะดูปิดคอมเมนต์ก่อน แล้วตอนที่จะดูอีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บรายละเอียดชอบเปิดคอมเมนต์อ่าน
อืม
บางทีไม่ทันตามเนื้อเรื่องเลยอ่านข้างบนอยู่ตลกสุดๆ
วีที วี เนี่ยมีความหลากหลายกว่าในเรื่องของคอนเทนต์ มีทั้ง series หนังอนิเมะ วาไรตี้ต่างๆ รวมทั้งเกาหลีและไทย iQIYI เนี่ยจะเน้น series เป็นหลัก แต่ว่าเขามีงานวายเยอะนะทุกคน มีเรื่องดังๆหลายๆเรื่องที่ฉายเฉพาะ iQIYI เท่านั้นไปอีก ตอนนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยมันก็มี Original Content ก็คือการที่ วีที วี หรือ iQIYI เป็นสปอนเซอร์หลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องก็คือมีแต่เฉพาะ วี ที วี มีแต่เฉพาะ iQIYI แล้วเราคนดูทำไงคะ
มีทั้งคู
ดูทุก app
่
ใช่ค่ะ กุ๊กไก่ก็แนะนำว่าติดเรื่องไหนก็ค่อยไปดูเรื่องนั้น เพราะว่าตอนนี้ทั้ง วี ที วี กับ iQIYI เนี่ยมันสามารถสมัครเป็นรายเดือนแล้วเราก็หยุดได้ พอเราดูเรื่องนี้จบแล้ว ถ้าเราไม่อยากเสียตังค์เราก็วิ่งไปดู app iQIYI ไปดูอีกเรื่องนึงก็ได้นะ
ส่วนเรื่องราคานะคะ ก็ขอไม่บอกตรงนี้แล้วกัน ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นออกมารัวๆเลย
อืม
อย่างเมื่อ iQIYI เนี่ยก็เพิ่งจะมีแบบเดือนละสิบห้าบาทอะทุกคนเออตอนนั้นไก่ก็โดนไปเรียบร้อยเหมือนกันนะ
อืม อืม
<laughs> ส่วน วี ที วี เขาก็จะมีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆรัวๆนะ ก็ลองไป
อืม
ดูกันว่าช่วงที่จะซื้อมีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ สรุปสุดท้ายแล้วแนะนำว่าให้มีทั้งคู่ลงไว้เถอะจ้าทั้งสอง app เลย เดี๋ยวมันก็ได้ซื้อเดี๋ยวมันก็ได้ดูเชื่อเราอืมวันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
อืม
บ๊ายบาย